ท่านนักธรรมทั้งหลาย วันนี้ท่านอาจจะแปลกใจ ผมเรียกว่าท่านนักธรรมทั้งหลาย บางทีที่จะแปลกใจว่าอยู่ๆมาเรียกกันว่านักธรรมอย่างไรกันเนาะ คำว่านักธรรมแปลว่าเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งความดี ธรรมะนี่แปลว่าทรงไว้ซึ่งความดีนะ นี่คำว่านักธรรมก็นักที่ทรงความดีเข้าไว้ ต่อนนี้ไปก็มาศึกษาความรู้เบ็ดเตล็ด ที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ท่านพยายามคัดลอกมาจากพระไตรปิฎก สำหรับวันนี้เห็นจะมาจากอังคุตตรนิกาย ความจริงนั้นคัดลอกมาเป็นหัวข้อข้อเพื่อการศึกษา ความรู้เบ็ดเตล็ดนี่มีความสำคัญมากเพราะเป็นเครื่องเกลาจิตของเรา ด้วยธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ถ้าเราจะเรียนเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งให้สมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนา เมื่อที่ความละเอียดของจิตไม่มีก็ยังไม่เข้าถึง แต่ก็ไม่แน่นักนะ บางทีฟัง ไปจนชินความเลวของจิตมันเข้ามา ทับถมอย่างพระเทวทัต มันก็ไม่เอาดีเหมือนกัน คนเลวประเภทนี้มีอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนา ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายจงพากันกำจัดคนเลวที่อยู่ในเขตของเราเสีย ถ้ามีคนเลวอยู่ เตือนแล้วบอกแล้วแนะนำแล้วความจริงก็ไม่น่าจะต้องมีใครเตือน ถ้าเขายังต้องมีใครเตือนอยู่มันก็เป็นคนที่เลวมากควรจะพากันช่วยกันขับออกไปซะนอกสถานที่ เพราะที่ของเรานี้ไม่ต้องการคนเลวเขาจะมีฐานะเช่นใดมียศถาบรรดาศักดิ์เช่นใดมีตระกูลแบบไหนไม่สำคัญ ถ้าเลวแล้วจะมีฐานะเช่นใดก็ตามมันก็เลว มีทรัพย์สินมากเท่าไรก็ตามมันก็เลวถ้าเราคบคนเลวแล้วก็เลวไปด้วย ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะโภชนิยานังเอตมังคลมุตตมัง การไม่คบคนพาลหนึ่งคนพาลก็คือคนเลว การคบบัณฑิตคือคนดีหนึ่ง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่งเป็นอุดมมงคล ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงพากันพิจารณาช่วยกันดูคนในเขตของเรา จะเป็นพระเป็นเณรเป็นฆราวาสเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่สำคัญ ถ้าเลวแล้วจงพยายามช่วยกันกำจัดออกไปข้างนอกเขตของเรา เพราะเราไม่ต้องการคนเลว คนที่ใช้อารมณ์ ใช้วาจาไม่ประหยัดในวาจาใช้อารมณ์ฉุนเฉียว คนประเภทนี้เลวมากอย่าให้อยู่ในขอบเขตของเราเด็ดขาด อย่าไปถือว่าใครเขาจะว่าใจร้ายนี่เราใจดีเพราะเราต้องการให้เขาดี เมื่อเขาไม่ดีก็ควรไปอยู่ในเขตที่เขาหาความดีไม่ได้ อย่ามาชวนคนอื่นให้เขาเลวไปด้วย ตอนนี้ไปผมก็จะพูดถึงธรรมะที่เราควรจะพูดกันในวันนี้ ที่ท่านอ้างหัวข้อไว้ที่เป็นหมวดที่10ถ้าว่าธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆมีอยู่10อย่าง บรรพชิตปัปพะแปลว่าทั้งปวงชิตะแปลว่าชนะ ใช่ไหม บรรพชิตที่แปลว่าผู้ชนะด้วยประการทั้งปวงชนะหมด ชนะไม่เหลือคือชนะความเลวไม่เหลือ คือนักบวชหรือนักพรต ที่เรียกกันว่าพโยคาวจร ที่เข้ามาอยู่ในขอบเขตตั้งใจปฏิบัติสมถกรรมฐานปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้ขอท่านช่วยดูกันด้วยนะ อาจจะยังมีการหลงเหลือบางคนที่เลวนะที่เข้ามาอยู่ในเขตของเรา ที่มีการไม่สมควรคำว่าบรรพชิต คำว่าบรรพชิตในที่นี้ผมจะไม่ถือว่าเฉพาะพระเฉพาะเณร คนทุกคนที่อยู่ในเขตนี้จะต้องถือว่าเป็นบรรพชิตทั้งหมด จะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายนุ่งขาวนุ่งดำนุ่งเขียวนุ่งแดงไม่สำคัญ มีความสำคัญว่าต้องปฏิบัติเหมือนกันคือบรรพชิตเป็นผู้ชนะความชั่วทั้งหมด เห็นว่าคนไหนไม่ดีไม่ ปฏิบัติอยู่ในขอบเขตช่วยเป็นหูเป็นตาด้วย กำจัดไปซะได้เลยโดยไม่ต้องบอกผมก็ยังได้ เพราะว่าคนดีไม่มีใครเขารังเกียจแต่คนไม่ดีนี่มันก็เลวมากอยู่แล้วไม่ต้องการ เป็นอันว่าทราบไปด้วย ตอนนี้ท่านกล่าวว่าธรรมที่บรรพชิต หมายความคนที่อยู่ในเขตนี้ทั้งหมดต้องถือว่าเป็นบรรพชิต อย่าไปถือว่าเฉพาะพระไม่ได้เรามาปฏิบัติสมถวิปัสสนากัน ถ้าคนที่ไม่พอใจในการปฏิบัติในสมถวิปัสสนาก็จงออกไปเสีย จะมาถือว่าฉันอยู่เฉยๆนะฉันไม่ได้ปฏิบัติสมถวิปัสสนาที่ทำชั่วอะไรก็ได้ นี่ขอเชิญออกไปได้เลย ที่นี่ไม่ต้องการเพิ่งทราบไว้ด้วย แล้วพวกปฏิบัติสมถะวิปัสสนานี่ต้องทำตัวดีในขอบเขตอยู่เสมอ อย่าแสดงการดื้อ การแสดงการมีอำนาจ ไม่เชื่อใครไม่ฟังใครชั้นใหญ่นี่ระวังให้ดี ถ้าใครขืนอย่างนี้เพียงหน่อยเดียวจะขับทันทีโดยที่ไม่ให้มีเวลาเหลือไว้เฉพาะจะบอกเดี๋ยวหนึ่งไม่ได้จะต้องขนของออกไปทันที ทำตัวให้ดีๆนะ นี่อธิบายต่อไปวันหนึ่งท่านกล่าวบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆของสมณะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆข้อนี้แล้วพวกฆราวาสที่เป็นผู้หญิงผู้ชาย จะมาอ้างว่าฉันยังเป็นคฤหัสถ์อยู่นะไม่ได้ เพราะว่าท่านมาปฏิบัติสมถวิปัสสนาพระพุทธเจ้าเรียกว่าพโยคาวจร ทุกคนจะต้องปฏิบัติเช่นเดียวกันกับพระเณรทั้งหมด ท่านบอกว่าเวลานี้เรามีเพศต่างจากฆราวาสแล้วคือเรามีเขตออกมาจากบ้านแล้ว เรามาอยู่ในสถานที่นี้ สมณะเขาแปลว่าผู้มีบาปมันลอยแล้ว และมีความชั่วใหม่อันลอยแล้วอย่าสะสมมีบางคนไหมมีไหม ในขณะที่บอกให้ย้ายห้องกันเนี่ยบางคนจะมีการแสดงบางอย่างบางอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งทำใจไม่เหมือนจริยาไม่เหมือนชาวบ้านเขาคนประเภทนี้ต้องระวังตัวให้มากเพราะที่นี่ไม่ต้องการ เมื่อเราอยู่นอกเขตเรายกกายออกมาจากบ้านเหมือนกับยกไม้ที่ชุ่มไปในน้ำ คือยังเป็นไม้สดมาวางไว้บนบก เวลานี้เราต้องถือว่าเราเป็นไม้บนบกที่ไม่ได้แช่น้ำจะทำใจให้มันแช่ไปด้วยกิเลสคือกามฉันทะ หรือว่าโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงให้มันคงอยู่ตามเดิมอย่างนี้ไม่ได้ จะถือตัวถือตนก็ไม่ได้ ต้องเป็นผู้ทรงจริยาคืออธิศีลสิกขามีศีลบริสุทธิ์ อธิจิตสิกขาพยายามทำฌานสมาบัติให้มั่น คนที่มีศีลบริสุทธิ์และฌานสมาธิดีเนี่ยเขาไม่มีอารมณ์เลวหรอกเขามีแต่อารมณ์ดี จำไหมนะ จำไม่ว่าใครทั้งหมด แล้วก็มีวิปัสสนาญาณทรงตัววิปัสสนาญาณนี่ยิ่งดีใหญ่ใจเย็นสบาย ท่านบอกว่าเราจะต้องทำอาการอย่างนั้นคืออาการของสมณะให้ทรงตัวสมณะแปลผู้สงบ สงบจากความเลวทุกอย่าง สองท่านกล่าวว่าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตนให้เขาเลี้ยง เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย นี่บรรพชิตคือภิกษุสมณเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีจงจำไว้ ทำตนเหมือนกันคำว่าทำตัวให้เลี้ยงง่ายก็หมายความไม่เลือกในอาหาร ถ้าอาหารอย่างนั้นไม่เป็นโทษสำหรับเราเราก็กินได้เพราะกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นอยู่ แล้วการกินก็จงอย่าลืมนะว่าต้องพิจารณาให้เป็นอาหารีปฏิกูลสัญญาเสียก่อน ถ้ายังไม่เข้าใจเทปมีฟังหนังสือมีดู ในคู่มือปฏิบัติกรรมฐานก็มี ถ้าไม่พิจารณาเป็นอาหารีปฏิกูลสัญญาก่อนลงนรก การบวชเป็นพระเป็นเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกามาตั้งท่าตั้งทางว่าจะไปนิพพานมันไปไม่ได้หรอก มันลงนรก นี่ต้องกินง่ายไม่ติดโน่นไม่ติดนี่ไม่เลือกอาหารในการกิน อย่าถ้าตามใจลิ้นแล้วก็เชิญกลับได้ทันทีไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชาย ไม่ว่าพระไม่ว่าเณร จำไว้เลยนะ สามบรรพชิตคนพิจารณาเนืองๆว่าอาการ กายและวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอีก ไม่ใช่เพียงเท่านี้ ในข้อนี้ก็ได้แก่คำว่าอัปปมาเดนะสัมบาเดถะ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเราต้องมีความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมปมาโทมัจจโนปทังความประมาทเป็นทางของความตาย อาตนาโจทยตานังย่อมเตือนตนในตนเองกล่าวโทษโจทย์ความผิด มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเรายังดีไม่พอดีตรงไหนล่ะเวลาดีนี่ไปวัดกันที่นิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าถ้าตัวใดตัวหนึ่งยังมีอยู่เราก็ยังเลวเป็นปัจจัยของนรก ถ้าเราสามารถชนะนิวรณ์ห้าประการได้ทั้งหมด จิตทรงฌานชนะกันจริงๆนะชนะกันทุกเวลา ขณะใดที่จิตยังมีความรู้สึกอยู่นิวรณ์ห้าประการไม่สามารถจะเข้ามายุ่งกับใจได้ จิตทรงฌานอย่างนี้พอไปเป็นพรหมได้ หรือเป็นเทวดาก็ได้แต่อยู่ไม่นานหรอก หมดอายุไขหมายความหมดบุญวาสนาบารมีก็หล่นลงมายังเลวอยู่ ถ้าจิตเราชนะนิวรณ์ได้แน่นอนก็ต้องเป็นโดสัญโยชน์10 ประการ ว่าสกายทิฏฐิเรายังมีความรู้สึก ว่าร่างกายนี้มันจะเป็นของเราเป็นของเราอยู่หรือเปล่า ถ้ามันยังติดเนื้อติดหนังติดกระดูกว่าเป็นเราเป็นของเราเราก็เลว ใช้ไม่ได้ พิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้ามีอะไรไหมที่เราน่าสงสัย ถ้ายังสงสัยอยู่เราก็เลว คำว่าไม่สงสัยนี่เขาต้องปฏิบัติครบนะไม่ใช่ไปนั่งนึกไม่สงสัย ศีลพตปรามาสดูศีลของเราบริสุทธิ์ไหม การสังเกตดูศีลเป็นอย่างนี้สำหรับบรรดาญาติโยมผู้ชายผู้หญิงที่ไม่ใช่พระ ถ้าจิตเราทรงศีลห้าบริสุทธิ์เป็นปกติ อย่างนี้เป็นอาการของท่านผู้ ทรงเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดากับสกิทาคามี ถ้าอยู่ๆใจมันก็ยึดศีลแปดมาเป็นปกติอารมณ์ความรู้สึกทางเพศไม่มี พอใจในศีลแปดแต่ความต้องการความสวยสดงดงามไม่มี จิตมันด้านเป็นกามตายด้านความรู้สึกทางกามไม่มีอย่างนี้เป็นอาการของพระอนาคามี ถ้าท่านที่เป็นพระอนาคามีแล้วศีลแปดมันโผล่เข้ามาเฉยๆประจำใจ ใช่ไหม แล้วก็นั่งดูศีลนะบริสุทธิ์ไหม ศีลเวลานี้มันอยู่ศีลไหน สำหรับพระเณรมีแน่ละ เณร10พระ227ญาติโยมทรงศีลห้าบริสุทธิ์ดี ทรงศีลแปดบริสุทธิ์ดี จิตใจไม่เหนี่ยวรั้งกับกามารมณ์จะลืมนะศีลแปดทรงไม่ได้แต่จิตใจยังเหนี่ยวรั้งกามารมณ์ ยังมีความพอใจในกามารมณ์อยู่แม้แต่อารมณ์นึกคิดก็ยังใช้ไม่ได้ แต่ก็ควรพอใจในศีลห้า ถ้าศีลแปดไปไม่ไหวแต่รักษาศีลแปดได้แต่ใจยังไปไม่ไหวก็พยายามฝึกใจตัดใจมันออก นั่นก็ยังดีแล้วต่อไปก็กามฉันทะ เรายังติดสวยพอใจในความสวยสดงดงามไหม ถ้ายังมีความพอใจในความสวยสดงดงามจะอะไรก็ช่าง ยังเลวอยู่ ตัดมันเสีย แล้วปฏิฆะมีอารมณ์กระทบ ความไม่พอใจยังมีอยู่เสมอนี่ยังเลวอยู่ หลงในรูปฌานและรูปฌานหรือเปล่า รูปฌานอนุกาและรูปฌานต้องทรงตัวแต่อย่าคิดว่าดีแค่นั้น ความดียังมียิ่งไปกว่านี้ ถ้าคิดว่าดีแค่นั้นเราก็ยังเลว ทีนี้มีความรู้สึกว่าคนนั้นต่ำกว่าเราคนนี้สูงกว่าเราคนนั้นเสมอเรามีหรือเปล่า ถ้ามีมันก็เลวก็ไอ้สภาพของธาตุสี่เหมือนกัน มันไม่ดีมันเลวมันของระยำมันของสกปรกเอาอะไรเข้าเปรียบเทียบเอาวิชาความรู้ก็ไปเปรียบเทียบมันก็ไม่ใช่ความดี เอาฐานะเข้าไปใช่เปรียบเทียบมันก็ไม่ใช่ความดี เอาชาติตระกูลเข้าไปเปรียบเทียบมันก็ไม่ใช่ความดีความดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์จากกิเลส อันนี้แล้วก็ไปดูอารมณ์ของเราต่ำไปไหมยึดอริยสัจหรือเปล่า ถ้าอารมณ์ยึดอริยสัจเป็นอารมณ์จนกระทั่งโลภะโทสะโมหะไม่ติดใจใช้ได้ ถ้าอารมณ์ยึดอริยสัจก็แสดงว่าเราไม่มีอวิชชานั่นคืออรหันต์ นี่จงนึกไว้เนืองๆแบบนี้นะว่าการกายวาจา ผมว่าอยากจะต่อใจนะถ้าไม่เขียนไว้ อย่างอื่น ที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้ยังมีอยู่อีก ไม่ใช่เท่านี้แสดงว่าเราพยายามทำดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไอ้ที่ทำอยู่นี่ถ้าใครเขาชมว่าดีแล้วก็อย่าไปเชื่อเขา ต้องคิดว่าไอ้คนชมมันบ้า ถ้าไม่คิดอย่างนี้แล้วก็ไม่ช้าเราก็เลว เพราะใครก็มาชมกันเลยแล้วก็เอ๊ะเจ้านี่มันบ้าบ้าบอๆนี่นะ เรายังไม่ได้ดีอะไรเรายังไม่ได้เป็นอรหันต์ทำไมจะต้องมานั่งชมเรา แล้วก็ถ้าบังเอิญไปชมพระอรหันต์เขาอีกท่านจะยิ้มเอาซะอีก ท่านยิ้มเพราะอะไรท่านยิ้มเพราะว่าไอ้เจ้านี่หรือนางนั่น ที่มานั่งชมนี่นี่เป็นคนมีกิเลส ไม่เป็นเรื่อง ไปชมกับคนที่ไม่ต้องการความชมอีกก็ซวยเหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่ว่าอะไรหรอก นอกจากท่านจะนึกยิ้มในใจว่า เวียนว่ายตายเกิดไปเถอะนะลำบากไปอีกหลายแสนชาติ ก็จะเป็นอรหันต์ จะต้องไปชมอะไรเขาเราไม่ชมเราไม่ติใครทั้งหมดเรื่องเป็นราวอย่าไปติด เขาชมก็อย่าติดเขาติก็อย่าติดปล่อยเขาตามใจเขา แล้วก็เขาค้าไปตามเรื่องตามราวแต่ว่าอย่าปล่อยเขาเหลิงนะ ระวังใจเราอย่าเหลิงถ้ายังไม่เป็นอรหันต์ ถ้าเป็นอรหันต์แล้วมันไม่เป็นไรสบาย สี่บรรพชิตคนพิจารณาเนืองๆว่า ตัวของเราเอง ติเตียนตัวเราเองโดยศีลไม่ได้ได้หรือไม่ หมายความว่าเอานั่ง พิจารณาโดยอาการของศีล ว่าศีลที่เรารักษาเนี่ยมันบริสุทธิ์ผุดผ่องทุกสิกขาบทหรือเปล่า ถ้ามันยังบริสุทธิ์มันไม่บริสุทธิ์มันก็ติได้ถ้าลงติไม่ได้แสดงบริสุทธิ์ใช้ได้ อารมณ์ก็คือหนึ่งไม่ทำลายศีลให้ตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล และก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลใครเขาจะดีเขาจะเลวก็ช่างเขา แล้วก็นั่งไล่เบี้ยกับตัวเราไว้เป็นปกติ ห้าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ผู้รู้ใคร่ครวญแล้ว ติเตียนเราโดยศีล ได้หรือไม่ นี่หมายความเราเองแล้วก็ว่าศีลบริสุทธิ์ ถ้าบังเอิญที่คนที่เขาเป็นบัณฑิตเขามีความรู้จริงๆเอาพระอรหันต์เนี่ย ท่านจะติเราในศีลได้หรือเปล่ามันพร่องตรงไหนเนาะ อาการวากายวาจาไม่ทำแต่จิตมันยังนึกอยากทำลายศีลไหม ถ้าจิตมันนึกก็เลวตรงนี้ผมขอรวบนะเวลามันจะไม่พอ หกบรรพชิตคนพิจารณาเนืองๆว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น นี่เราฟังมาแล้วต้องนึกว่าไอ้เราน่ะตายแน่ ของที่มีอยู่มันเก่าพอเก่าไปไม่ช้าก็พัง คนที่เรารักคนที่เราเคารพจงอย่านึกว่าเขาจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย เพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นอัจฉริยมนุษย์ท่านยังนิพพาน ครูบาอาจารย์พ่อแม่ที่รักคนที่เรารักเขาจะอยู่ได้นานขนาดไหนไม่ช้าก็ตาย ทรัพย์สมบัติต่างคนต่างก็พัง มันไม่พังก่อนเราก็พังก่อนมัน ตั้งใจเตรียมตัวเตรียมใจไว้เสมอว่าอาการอย่างนั้นถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ เราจะไม่มีความรู้สึกอะไรถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เจ็ดบรรพชิตพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไอ้คำว่ากรรมคือการกระทำดีชั่วไม่ใช่อยู่ที่ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เป็นเพียงผู้เตือนผู้สอนอาคาตาโรตถาคตา พระพุทธเจ้าก็ว่าฉันน่ะบอกให้เท่านั้นนะดีหรือไม่ดีอยู่ที่เธอทำหรือไม่ทำเราตั้งใจทำเฉพาะความดีแต่ว่าจะเป็นนึกดีที่นึกเองนะไม่ได้นะต้องมีตำรับตำราตามแบบตามแผน8บรรพชิตคนพิจารณาเนืองๆว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราทำอะไรอยู่ก็ยังคิดว่าเป็นวันคืนล่วงไปล่วงไปเวลานี้นะสังโยชน์10 ประการมันเอามาอะไรมันค้างอยู่บ้าง ถ้ายังค้างอยู่เรายังเลวมากมันจะไม่ทันความตาย จะพยายามทำลายสัญญา10 ประการให้มันหมดไป ผมว่างี้เลยนะ ผมไม่เอานิวรณ์นิวรณ์มันยังเวียนว่ายตายแงแกไม่ได้ความ สัญญา10 ประการอย่าให้เหลือ วันคืนมันล่วงไปล่วงไปวันนี้เราทำอะไรอยู่ เรายังรักสังโยชน์อยู่หรือว่าเราตัดสังโยชน์ได้แล้วถ้าตัดไม่ได้พยายามตัดตัวต้นสกายทิฏฐิให้มันพังพินาศไป9บรรพชิตคนพิจารณาเนืองๆว่าเรายินดี ในที่สงัดหรือไม่ ตอนนี้ฟังให้ดีนะ ต้องพยายามถามใจของตัวเองว่าไอ้ที่สงัดละพอใจไหม หรือว่าพอใจที่เอะอะโวยวายไอ้ที่มันร้องเพลงแล้วละครน่ะ มีเพลงมีละครเอะอะมะเท่งคุยเฮคุยฮาน่ะ เราพอใจหรือว่าเราพอใจในที่สงัด ถามใจมันดู ถ้าเราพอใจเสียงแบบนั้นแสดงว่าเราเลว เรายังไม่ชนะในกามารมณ์อันนั้นเป็นกามนะ ทีนี้เราพอใจในที่สงัดที่ไหนที่สงัด ถ้าวัดนี้ไม่สงัดก็เข้าป่าไป ก็หมดเรื่อง จงจำไว้ว่าที่ใดก็ตามสถานที่ย่อมไม่สงัด อาการที่สงัดจริงๆก็คือจิตสงัด อย่างนี้ถามพระพราหมณ์ถามพระพุทธเจ้าว่าบรรพชิตพระอริยเจ้า ย่อมพอใจในป่าซึ่งเป็นที่สงัดใช่ไหมในป่าในเขาในถ้ำองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตอบว่าพระอริยเจ้าอยู่ในป่าก็สงัด อยู่ในถ้ำก็สงัดอยู่ในบ้านก็สงัดอยู่ในเมืองก็สงัดเพราะจิตของท่านสงัดจากกิเลสคือความชั่วแล้ว จำไม่ได้นะ ทีนี้เราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องสงัดคือสงัดจากนิวรณ์ห้าสงัดจากสัญญา10เท่านี้แหละอยู่ที่ไหนมันก็สงัด ต่อไป10บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าคุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ ที่จะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขินในเวลาที่เพื่อนบรรพชิตถาม ในการภายหลัง คำว่าคุณพิเศษก็หมายความหนึ่งศีลบริสุทธิ์ สองฌานทรงตัว สามวิปัสสนาญาณจบจิตทรงอริยสัจ อย่างนี้ถือว่าเป็นคุณวิเศษที่มีความสำคัญ หรือจะเอาอีกนั้นอันหนึ่งคือหนึ่งกามฉันทะไม่มีในอารมณ์ของจิต โลภะความโลภไม่มีในอารมณ์ของจิต ความโกรธความพยาบาทไม่มีในอารมณ์ของจิต ความหลงไม่มีในอารมณ์ของจิตนี่เป็นคุณพิเศษที่บรรพชิตจะต้องทรง เพราะคำว่าบรรพชิตแปลว่าชนะทั้งหมด ถ้าเรายังแพ้กันอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ถือว่าไม่ใช่บรรพชิต นี่ถ้าเพื่อนเขาถามว่าคุณยังไงล่ะ สีอันนี้สวยไหมคนสวยนี่สวยไหมนี่ดีไหมอะไรนี่อาหารนี่รสอร่อยไหมกลิ่นนี่หอมหวนยวนใจดีไหม ถ้าไปบอกว่าดีครับคำเดียวเสียเรามันเลวมากไม่ใช่บรรพชิตเป็นตัวแพ้ติดในกามารมณ์ ถามเรื่องความร่ำรวยฐานะเชิดชูเกียรติดีไหมถ้าบอกว่าดีก็พัง จิตมันเลว ฉะนั้นมันไม่ต้องตอบว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีไม่มีไม่จิตผมไม่คล่องไม่ใช่แต่ปาก จิตมันต้องไม่คล่องอารมณ์ต่างๆด้วยอย่าลืมนะ อันดับแรกก็ศีลสมาธิปัญญา หรือว่าความรักความโลภความโกรธความหลง หรือว่านิวรณ์ห้าหรือว่าสังโยชน์10นิวรณ์ห้าเนี่ยถ้าชนะยังเลวนะต้องชนะสังโยชน์10ต้องดูในสังโยชน์10ว่าอะไรบ้างเนาะไอ้สังโยชน์นี่แปลว่าเยื่อใยที่มันผูกมัดใจ หรือว่าเถาวัลย์หรือว่าเชือกที่ผูกมัดใจไว้มี10ข้อ10ข้อนี้ต้องหั่นให้ละเอียดไป ทั้งเหลืออย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็แสดงว่าเราจะต้องเป็นผู้เก้อเขิน หมายความต้องละอายเพื่อนที่เขาละได้แล้วแต่เรายังไม่สามารถจะละได้ อรบรรดาท่านทั้งหลายเวลาหมดแล้วหวังว่า คำเตือนหรือธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนที่พูดนี่ไม่ใช่ของผมนะของพระพุทธเจ้าท่าน หวังว่าทุกท่านจะต้องทำได้ ในที่นี้ไม่มีคำว่าควรจะทำได้ จะต้องใช้คำคำเดียวคือว่าต้องทำได้มิฉะนั้นท่านจะเป็นเหยื่อของอบายภูมิ เราสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี